ไม่มีเครื่องยนต์แล้วไฟฟ้าหมดเลยดีกว่าตัวที่แล้วมาก ราคาที่ว้าวมากๆมินิเป็นเจ้าแรกที่ใช้จอ โอ แอล อี ดี และ Samsung เป็นคนผลิตให้ วันนี้มีมินิเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ นั่นก็คือเจ้า Cooper SE เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกก่อนนะว่าคันนี้ไม่ได้ขายนะครับ เพราะว่าซื้อป้ายแดงออกมาใช้ เป็นรถที่คนให้ความสนใจเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะวันแรกไปวันนั้นน่ะใบจองนี่แบบปลิวว่อนเลย แล้วคันนี้นะครับที่ได้มาเนี่ยเลือกเป็นสีเหลืองหลังคาดำตามสไตล์มินิแล้วนะครับ สีสันสดใสให้เรื่องเยอะแยะเลย แล้วยังสามารถเลือกหลังคาว่าจะเป็นแบบสีดำหรือสีขาวได้อีกด้วยอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมมาแนะนำเลยดีกว่าว่า Cooper SE ตัวนี้เนี่ยมีอะไรดีมีอะไรเด่นที่คนเนี่ยให้ความสนใจมากนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามินิเนี่ยไม่ได้ออกตัวใหม่นะครับผมร่วมมากว่า สิบ ปีแล้ว อันนี้เป็นตัว Cooper S โฉมใหม่นะครับผมที่อยู่ในรหัส J นะครับเป็น เจ ศูนย์ หนึ่ง ซึ่งเป็นรหัสใหม่หมดเลย model change หมดเลยนะครับไฟหน้ายังใช้รูปทรงวงกลมอยู่ ซึ่งจะใช้แค่เฉพาะตัว Cooper SE เท่านั้นนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปดูตัวใหม่ที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นตัว S-Man หรือว่าตัว Countryman นะครับผมจะไม่ใช่วงกลมแล้ว จะเป็นเฉพาะ SE เท่านั้นที่ยังให้ความเป็น Heritage อยู่นะครับ แล้วไฟของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี เต็มตัว ซึ่งสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้อีกถึง สาม รูปแบบเลยด้วยนะครับผมข้างหน้ากระจังหน้านะครับจะไม่มีอะไรแล้วจะเป็นตันๆ เพราะว่าเป็นรถไฟฟ้านั่นเอง แล้วต้องบอกเลยนะครับว่า Mini Cooper เนี่ยจะไม่ออกเป็นเครื่องสันดาปแล้วนะครับจะเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในอนาคตต้องรอดูเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าจะออกเครื่องสันดาปเฉพาะตัว John Cooper Works เท่านั้น หรือว่าตัวแรงเท่านั้นเอง ต่อมานะครับผมมาดูที่ล้อแม็กของเขานะครับล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบขนาด สิบแปด นิ้ว และให้ยางตัว E Primacy มาให้ด้วยนะครับซึ่งมี E นำหน้าแปลว่าจะเป็นยางสำหรับรถไฟฟ้านั่นเองจะเก็บเสียงได้ดีกว่ายางทั่วๆไปนะครับมาดูด้านข้างนะครับด้านข้างนี่ก็คือสไตล์มินิอยู่แล้วนะครับที่เป็น hatch หลายๆคนเห็นก็ยังจะชอบสไตล์นี้อยู่แล้ว แล้วทางมินิเนี่ยเขาก็ยังเก็บทรงนี้ไว้อยู่นะครับมาต่อกันที่ข้างหลังนะครับเริ่มต้นจากไฟเลยนะครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่เปลี่ยนดีไซน์ใหม่หมดเลยนะครับแต่ว่ายังคงคอนเซปต์ความเป็น Union Jack อยู่ก็คือตัวลวดลายของตัวไฟ แอล อี ดี นั่นเอง แต่ว่าไฟ แอล อี ดี ข้างหลังเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ สาม แบบนะครับตามกับไฟข้างหน้าเหมือนกัน ฝาท้ายนะครับนี่ตามสไตล์มินินะครับก็จะเป็นฝาท้ายแบบไม่ไฟฟ้า <laughs> ทุกอย่างจะยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับเปิดขึ้นมาปุ๊บนี่เลยครับตามสไตล์มินิ hatch นะครับผมก็สามารถใส่ของได้นะครับเป็น hot hatch นั่นเอง แล้วก็นี่ครับผมข้างล่างก็ยังจะใส่ของได้อีกเยอะด้วยนะครับผมรวมถึงที่แถมมาให้นะครับก็คือเป็นอุปกรณ์พวกชาร์จแบตแล้วก็อุปกรณ์ปะยางอันนี้เขาก็ให้มาหมดเลยนะครับผมและตัวเบาะเองนะครับยังสามารถพับได้เป็นแบบ สี่สิบ หกสิบ อีกด้วยต่างหากมันจะมีอีกข้อหนึ่งนะครับผมที่ผมไม่รู้ว่ามันเป็น defect โรงงานหรือว่าอะไรยังไงนะครับผมแต่เขาบอกเป็นทุกคันเลยคือเวลาปิดฝาท้ายนะครับ ต้องปิดแรงๆ ตอนนี้นะครับตัวรถนี้ไม่มีเครื่องยนต์แล้วจะเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยนะครับ ซึ่งระบบไฟฟ้าของเขาเนี่ยสเปคของเขาเนี่ยบอกเลยว่าดีกว่าตัวที่แล้วขึ้นมาเยอะมากนะครับ อย่างแรกก็คือแรงม้า แรงม้าเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยสิบแปด แรงม้านะครับศูนย์ถึงร้อย หกจุดเจ็ด วิเท่านั้นเอง และทำ top speed นะครับได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับผมอยู่ที่ ห้าสิบ กว่ากิโลวัตต์อาวนะครับ ต่อ หนึ่งชาร์จเนี่ยสามารถวิ่งได้ถึง สี่ร้อยสอง กิโลเมตรนะครับผมอันนี้ในการวัดแบบ ดับเบิลยู แอล ที ซี นะครับ ใช้ชีวิตจริงนะครับผมก็อยู่ประมาณ สามร้อยยี่สิบ กิโลนั่นเอง แล้วก็จะทำให้ตัว Mini Cooper ที่เป็นไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยน่าใช้เข้าไปอีกนะครับ เพราะว่าตัวที่แล้วเนี่ยวิ่งได้แค่ประมาณไม่ถึง สองร้อย กิโลเท่านั้นเอง แล้วตอนเปิดตัวนะครับราคามินิคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และเป็นราคาที่ผมบอกเลยว่าว้าวมากๆนะครับ เพราะปกติแล้ว Mini Cooper S นะครับที่เป็นเครื่องสันดาปเนี่ยครับราคาเนี่ยแต่ก่อนนะสองล้านกว่าตลอดประมาณ สอง ล้านกลางตลอดในใจเนี่ยคิดว่าเอ้ยตัวนี้เปิดน่าจะสอง up อยู่แล้ว แต่เปิดมา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทบอกเลยว่าคุ้มมาก ๆ ครับผม มาต่อกันที่ภายในเจ้า Mini Cooper SE ไฟฟ้าคันนี้นะครับ ดีไซน์ข้างในเนี่ยทุกอย่างนะครับที่เขาอ้างอิงมาก็คือจะใช้วัสดุที่เป็นแบบรีไซเคิลมาหมดเลยนะครับผมซึ่งการที่ใช้วัสดุรีไซเคิลนะครับผมจะทำให้ตัวรถเองเนี่ย eco friendly มากขึ้นเยอะเลย และ ambient light ของตัวรถมินิคันนี้นะครับสวยงามมากเพราะว่าจะใช้นี่ครับไฟที่อยู่จากหน้าจอเนี่ยยิงออกมาทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ตรงประตูอีกด้วย อีกหนึ่งอย่างที่โดดเด่นในตัว Cooper SE คันนี้ก็คือหน้าจอของเขาครับ เพราะหน้าจอนี้นะครับจะเป็นหน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี หรือว่า โอ แอล อี ดี ที่เราเห็นนั่นเอง ปกติเนี่ย โอ แอล อี ดี เนี่ยที่เราเห็นนะครับจะอยู่เป็นพวกทีวีเท่านั้น แต่ว่ามินิเนี่ยเป็นเจ้าแรกที่ใช้จอ โอ แอล อี ดี และ Samsung เนี่ยเป็นคนผลิตให้นั่นเอง และซอฟต์แวร์ที่ใช้ของตัวมินิเนี้ยเป็นซอฟต์แวร์ใหม่เป็น โอ เอส เก้า นั่นเอง ต่อมานะครับหน้าจอนี้นะครับที่เป็นแบบ โอ แอล อี ดี คือตัวซอฟต์แวร์ใหม่เนี่ยถ้าคนใช้ บี เอ็ม อยู่แล้วที่เป็นแบบจอ curve เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์คล้ายๆกัน แต่แค่ว่าหน้าลักษณะไอคอน interface เนี่ยจะทำมาคนละสไตล์นะครับมินิก็จะเน้นสไตล์แบบลูกเล่นน่ารักน่ารักนะครับผมเท่ๆอย่างนี้ขึ้นมานะครับเอาใจวัยรุ่นนั่นเอง สิ่งที่ตัวนี้ให้มาแล้วผมชอบนะครับก็คือระบบ Mini Experience นะครับผมหรือว่าโหมดการใช้งานของเขาจะมีให้เลือกทั้งหมด เจ็ด โหมดนะครับ จากโหมดแรกเลยครับ นั่นคือโหมด Crawl นะครับ ต่อมานะครับผมถ้าเกิดขึ้นไปเนี่ยคือโหมด Go Kart เข้าระบบ Go Kart ปุ๊บนี่ครับ หน้าจอเนี่ยจะใช้เป็นแบบสไตล์แบบ Racing หน่อยๆนะครับ จะผสมผสานดีไซน์แบบดำๆแดงๆนะครับ ดูดุดัน แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนแค่ตัวโปรไฟล์หน้าจอนะครับ โหมด Go Kart เนี่ยจะทำให้ตัวรถนะครับขับสนุกยิ่งขึ้น โดยที่พวงมาลัยเนี่ยจะเน้นแบบตอบสนองได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมตัวรถเองนะครับระบบการขับขี่อะไรอย่างเงี้ยจะค่อนข้างแน่นหนามากขึ้น แล้วก็จะมีเสียงสังเคราะห์เป็นแบบสไตล์โกคาร์ทอีกด้วยนะครับ เจ๋งมาก โหมดต่อไปนะครับลงมาก็จะเป็นโหมด Green หรือว่าโหมด Eco ของเขาเองนะครับ เน้นการใช้งานที่เป็นแบบ Eco Friendly ที่สุด หรือว่าการใช้งานที่ปรับแต่งมาให้ใช้ระยะทางได้ไกลสุดนั่นเอง ต่อมานะครับคือโหมด Vivid นะครับผมก็จะเป็นอีกหนึ่งโหมดที่มีกิมมิคค่อนข้างสูง เพราะว่าเปลี่ยนเพลงไป หน้าจออัลบั้มนั้นเป็นสีแดง ตัวรถก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงด้วย ต่อมา Timeless ก็จะเป็นอีกหนึ่งโหมดที่ผมชอบมาก โหมด Personal คุณจะสามารถอัพรูปโหลดเข้าไปในหน้าจอของคุณได้เลย แล้วก็โหมดสุดท้ายนะครับ คือโหมด Balance จะทำให้เวลาขับขี่นะครับผมจะมีความ balance มากที่สุดนั่นเอง แต่ว่าเอาจริงๆแล้ว Core กับ Balance ผมดูแล้วนะครับเหมือนเหมือนกันเลยแค่ปรับตัวเฉดสีหน้าจอแค่นั้นเองนะครับที่เหลือเหมือนกันหมดอ่ะมาต่อที่ข้างล่างนี้นะครับเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยจะเน้นแนวมินิมอลอยู่แล้ว ซึ่งข้างล่างนี้นะครับผมก็จะมีแค่นี้เลย ปุ่มแอร์อะไรพวกนี้คือมาอยู่ในหน้าจอหมดแล้วข้างล่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือปุ่มปรับ volume ต่อมานะครับ เลือกโหมด Experience ปุ่มสตาร์ทรถนะครับ จะไม่เป็นปุ่มกดหรือปุ่มอะไรนะ เป็นแบบบิดอ่าน่ารักมาก ต่อมาจะเป็นคันเกียร์นะครับ ซึ่งคันเกียร์ก็จะเล็กๆ น่ารักอย่างนี้ มีตัว P อยู่นี้นะครับผมใช้งานง่ายๆ แล้วก็เป็นโหมด shortcut นะครับ อันปุ่มแรกตรงนี้อยู่ซ้ายมือสุดจะเป็น shortcut ที่เอาไว้ปรับพวกการขับขี่ของตัวรถนะครับผมต่อมานะครับผมนี่เลยครับโหมดกล้อง ซึ่งรถคันนี้นะครับจะมีแค่กล้องหลังเท่านั้นนะครับแล้วก็มีไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลัง แล้วก็ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้เท่านี้เองนะครับผมแล้วก็จะเข้ามาเรื่องดีไซน์อีกนิดนึงนะครับมินินะครับผมใช้ดีไซน์สีภายในเหมือนกับโลโก้ข้างนอกเลย ก็จะเป็นสีแบบทอง matte matte ตรงนี้นะครับสวยงามมาก ต่อมานะครับเรามาดูข้างหลังมินิคันนี้ดีกว่านะครับ อย่างแรกนะครับเขาบอกกันว่ามินิคันนี้เนี่ยทำไซส์มาใหญ่ที่สุดเท่าที่ทำมาแล้วนะครับในแฮชสามประตูนั่นเอง เบาะข้างหน้าเนี่ยผมเซตมาไว้ผมนั่งแล้วนะครับ ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบ หนัก เก้าสิบ ก็ถือว่าใหญ่กว่าชาวบ้านเขาอยู่แล้วนะครับ อย่างแรกนะครับ เวลานั่งไปแล้วเนี่ย knee room ยังพอเหลือ leg room ยังพอขยับได้ แต่ head room เหลือเยอะเลยนะครับ head room เหลือเป็นคืบ และตัวเบาะข้างหลังนี้นะครับผมสามารถปรับขึ้นมาได้เพื่อรับกับเวลาเรานั่งนั่นเองเราจะไม่เมื่อย โดยรวมแล้วนะครับ เป็นรถมินิที่สำหรับผมแล้วนะ เป็นแฮชที่นั่งสบายที่สุดแล้วนะครับผมตัวฐานล้อของเขานะครับขยับไปอีก สาม เซนด้วย ซึ่ง สาม เซนนี้เนี่ยดูเหมือนไม่เยอะนะ แต่เวลาเราเอามาใช้จริง ๆ แล้วนะครับผมเยอะมากๆ แล้วทำให้ตัวเราเนี่ยสามารถนั่งได้แบบเต็มที่เลยด้วย และนี่คือสเปครถของรถ Mini Cooper SE ปี สองพันยี่สิบสี่ ในราคาล้านเจ็ดมีทอนบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับผมแต่อยากจะมาป้ายยานิดนึงไม่ได้ป้ายยารถคันนี้นะ ใครที่หารถมือสองอยู่นะครับมาที่เต็นท์รถคุณหญิงได้นะครับเพราะคุณจะเจอรถที่ใช่ในเต็นท์รถคุณหญิงอย่างแน่นอน ส่วนรถคันนี้นะครับไม่ใช่ของผมนะ ของนู่นอ้าวไม่หันมาล่ะ อ่ะ นี่ครับตามโลโก้เลย